เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาข้องแวะกันอีก ฉันหวังว่าคงเข้าใจ เพราะมันคือสิทธิ์ของฉันที่จะเรียกร้อง ขอให้เธอจงไปไกลๆไม่ต้องมาเจอ อย่ามาใกล้เขา ได้ไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
นางกระรัด แกโผล่หน้ามาให้ฉันเห็นอีกทำไมนางกระรัด
ยายพึ่งแกมาทำไมอ่ะ
อ่านปากฉันว่าฉันชื่อน้ำผึ้งไม่น้ำผึ้งไม่
น้ำผึ้งไหม ใช่เธอมันคือน้ำผึ้งไหม
แกคุณพิสุทธิ์เป็นของฉันไม่ใช่ของแก
เธอ ก็ไปได้แต่ตัวแต่ฉันนะได้ทั้งหัวใจแล้วก็ได้ทั้งตัวด้วย
นางมันหลายกะหลัดจริงๆ
ใช่ทำไมล่ะแกมันก็แค่เศษน้ำตาลไหมฉันเนี่ยมันกลับทั้งตัวโปรดรู้ไว้ด้วย
ขำอะไรเปล่าเพื่อน
แกไม่ใช่เพื่อนฉัน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ดูมาหลายติดตามมาหลายตอนเนี่ยทักทายคุณผู้ชมกันดีไหม
โอเคค่ะ
เอาลงก่อนเอาลงก่อน
5 4 3 2สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ cheezeTV DIY
เวลา3 ทุ่มแบบนี้นะคะถึง3 ทุ่มครึ่ง
ใช่แล้วค่ะทางช่องเวรี่ของเรานะคะ True Vision 79 แล้วก็ 69 ค่ะ
ใช่แล้ว
เวลา on air นี่ตรงกับละครเลยนะ
ใช่มันก็เลยอินไงเพราะมันก็แบบช่วงนี้มันแบบว่ากำลังเข้มข้นจบไปแล้วก็ไม่อยากให้จบ
ใช่กำลัง อะไรอย่างงี้ชอบมากเลยค่ะ ก็
ก็สวมวิญญาณวันนี้ก็เป็นแสดงตัวตนเป็นกะรัต
เป็นกระรัด
เป็นกะรัต
เป็นกระรัด
นี่เป็นน้ำผึ้งก็เรียบร้อยไง
ก็เรียบร้อยน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งก็แต่งตัวเรียบร้อยเฉยๆป้าๆอย่างนี้แหละ
คือเหมาะกับชื่อน้ำผึ้งมากๆเพราะเธอสีน้ำผึ้งมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ ก็น้ำผึ้งไหมไงเป็นภาคสองไง
น้ำผึ้งมากจริงๆคือ เห
ปะ
มาะนางเล่นเองตอนแรกก็จะแบบมันอาจจะขำนะแต่แบบ
นี่พูดดูจริงยังไงก็ไม่รู้เนาะ
เขา
พูดดูแบบจริงมากเหมือนด่าเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ดูจริงใช่ดูมาจากดูเหมือนมาจากใจ
เออ
เพราะหนูก็แบบอยากให้คนรู้ไงว่าตีบทแตกหนูก็ตีบทแตกกระรัดมาเต็มอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออนี่ไงเราก็เรียบร้อยอย่างเงี้ยจริงเราร้ายค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะจริงๆพี่ปิวร้ายมากเลยค่ะเป็นแบบนี้ค่ะแต่เป็นคนดีพูดเลยเป็นคนดีฉันก็รักของฉันเข้าใจ
นี่รำคาญมากเลยไปแต่งตัวแล้ว
ไม่
สวมบทบาทก็เลยแค่จะมาเล่นละครก็เลยแต่งตัวแน่นขนาดนี้เนี่ยนะ
ใช่แล้วละครใช่ก็คือไม่ความจริงเราจะไปงาน
อ๋อนี่จะไปงานเหรอ
เป็นงานเพชร
ไปงานเพชร
งานเพชรก็ต้องแบบเอ้ยต้องโชว์เพชรนิดนึงก็แบบไปงานแบบไฮโซอะไรอย่างเงี้ยเป็นกั้งไงกั้งก็ต้องไปงานแบบนี้
นี่ฉันคิดว่าเธอเล่นไอ้ใส่อย่างนี้มาเพื่อเล่นละครอย่างเดียวมันยังโอเคนะ
เฮ้ย บ้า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 
มันก็ดูแบบเออยายไหลกระหลัดอย่างเงี้ย
คือแบบหนูไม่เคยออกงานเพชรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องแบบประโคมเข้าไปหรือเปล่าเขาจะได้รู้ว่าเราเฮ้ยเรามีอย่างเงี้ย
โป้คิดผิดแล้วแหละอย่าเอาเรื่องในละครมาที่แบบว่าคุณหญิงคุณนายจะต้องตีโป่งแล้วก็ใส่เพชรเยอะขนาดนี้มันไม่เก๋ค่ะ
จริงเหรอ อ๋อ อ๋อ เอาจริงเหรอ
แล้วจะบอกว่ามันเชยแล้วมันดูแบบ มันเชยมาก
อ๋อ จริงปะเนี่ย
เธอนี่เพชรเนี่ยเอาจริงๆนะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
นี่มันคือเพชรลิเกนะคะคุณขาคุณมีตรงเอวก็แล้วและยังมีแหวนและยังมีข้อมือ
มา จริงเหรอ เฮ้ย
หูกับคออีก
พูดจริงหรือแกจริง
นี่เอาจริงๆ จริงๆเคยเห็นพวกฮอลลีวูดที่เขาเดิน red carpet ไหมทำไมเราถึงรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพวกดาราฮอลลีวูดเนี่ย
อ่ะ อ๋อเฮ้ยเขาดูดีมากใช่
ทำไมดูดีทำไมดูสวยเคยสังเกตไหมเขาจะใส่ชิ้นเดียวนะถ้าต่างหูใส่ต่างหูเขาไม่ใส่คอแล้ว
สังเกตนะ สังเกตเออ
ส่วนใหญ่เขาจะน้อยๆ
โอ้สังเกตอ่ะ
เข้าใจไหมแต่เขาก็ดูแพงดูดีได้เพราะฉะนั้นโป้ไม่จำเป็นต้องแบบว่าประโคมเพื่อให้แบบดูรวยไปงาน
เออ คือแบบ เออโอ้ต้องคิดนิดนึงแล้วแหละเออต้องแก้ปัญหาตรงนี้แล้วแต่ทำยังไงดีอ่ะแบบต้องไปเย็นนี้แล้วงานเนี่ย
ต้องคิด ต้องแก้ ต้องไปเรียนนี้
อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้จริงๆเหรอ
ฉันอายเขาที่แบบว่าเธอเป็นเพื่อนฉันอย่างเงี้ยฉันอายเขา
เฮ้ย <laughs> จริงเหรอ
ฉันจะต้องโมให้เธอใหม่
เฮ้ยเออต้องโมใหม่
เอาเป็นว่าเอาเป็นทำเป็นที่ดู modern ขึ้นดีไหมเอาเพชรมาแบบตกแต่งอะไรบางอย่างให้ดู
โอเค
modern แล้วก็ใส่ชิ้นเดียวตุ้มเดียวจบ
อืม เออดีกว่า
ไม่ต้องมาหูละคอแล้ว
อ๋อใช่หนูว่าอย่างนั้นดีกว่าเนอะมันจะได้ดูแบบว่าเอ้ยดูแบบเบาๆด้วยไม่ต้องมาแบบเดี๋ยวเป็นห่วงแบบออกไปนี่โดนปล้นเลยโดนลักพาตัวอุ้มโดนอุ้มเลย
เชยมาก อ๋อใช่ใช่ ไม่สงสารคนปล้นไม่ใช่อะไร
หนูก็สงสารเขา
นี่รวมกันนี่ 150ถึงหรือ้ยังก็ไม่รู้เนี่ย
โอ ใช่หนูว่าเขายำหนูเละตรงนั้นเลยหนูว่าเอ๊ะอันนี้ร้อยเดียวอะไรอย่างงี้คือหน้าตาดูรวยไงเออแต่สิ่งที่ใส่อยู่ไม่ใช่เลย
อ๋อ อ๋อ ก็ไม่นะ เดี๋ยวเบรกหน้ามาดูดีกว่าว่าจะทำแบบ accessory jewelry ให้ pipo ใส่ไปงานสวยขนาดไหน
อ่า
แต่ตอนนี้ใส่ชุดนี้มาแล้วก็เล่นบทบาทต่อไปได้
ได้
แต่ไปงานไม่ได้นะเชยบายนะ
ได้เฮ้ยอยู่ด้วยกันสิอยู่ด้วยกันเธอ
เกลียด
<laughs> เพลงมาค่ะเพลง
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอยังไปชมรักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ
You wanna, you wanna, you want a hot body? You want a Bugatti? You want a Maserati? You better work, bitch. You want a Lamborghini? Sip martinis, look hot in a bikini. You better work, bitch. You wanna live fancy, live in a big mansion, party in France. You better work, bitch.
สวัสดีค่ะดิฉันต้นหอมนะคะจาก 94 EFM ค่ะ วันนี้ก็มาถ่าย cheeze Snack นะคะธีมเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นเล่มเกี่ยวกับคนสวย ฟังไม่ผิดค่ะ เล่มคนสวย สวยแบบมีความสามารถ ความสามารถสวยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ